จี้ตังเมอโป้งรวยอยากให้พร้อมก็เป็นเพาอดีจี้ตังเมโป้งรวยจี้ตังเมอโป้งรวยจีตังเมโป้งรวยจีตังเมโป้งรวยแล้วมีคอนพิเศษซะด้วยนักเรียนเห็นนี่ตั้งชอบจะกลี๊จะตอกไม่ลงเพราะว่าความสวยของคอนจะทำให กลัวจะไปแตะกันแทนถนที่จะตอกจีตังเบโป้งรวยจ,จีตังเบโป้งรวยนี่จีตังเบโป้งแตะมันสวยจ้ะเพราะว่าเอาปณิมากรรมสวรรค์มานะมจีตังเบโป้งรวยจ,จีตังเบโป้งรวยเอา,อางี้แล้วกันพอจับละมือนี่จะสัน่น จีตังเมโป้งรวยจีตังเมโป้งรวยพอจีตังเมโป้งรวยอะไรนี่นะโป้งรวยโป้งรวยอะไรอย่างเงี้ยจีตังเมโป้งรวยจีตังเมโป้งรวยตันตอกตอนยกก็รวยจีตังเมก่อนตอกโป้งตอกยกขึ้นรวยจีตังเมโป้งรวยอย่างเงี้ย จีตังเมโป้งรวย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 ถ้าพร้อมกันรู้สึกเสียงมันเพราะดี่ะมันดังกริ้งกริ้งอะไรเนี้ยเป็นเสียงที่ชาวสวรรค์ก็ชอบฟังเนี่ยทีนี้ถ้ามันมีเสียงนี้แทรกมาเนี่ยปึกปกปกปกกกก ป๊ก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 